สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Attack on Titan ผ่าพิภพไททันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอล็อกอินเข้าก่อน อ้าว ID กูอะไรวะ CHENLONG โอเค นะฮะ 1 2 3 4 5 โอ้ ไม่ใช่ อะไรจะขนาดนั้น
แย่นะจำหน้าตัวเองไม่ได้
แย่นะ <laughs> โอเค มาเปลี่ยน skin ตัวละครก่อน วันนี้เราจะมาในโหมดของอะไร อะไรดีบท โหมดของ
อ่า
skin ตัวละครเกี่ยวกับ
หมดหมดด้วย
เด็กแว้นละกันอู้
แว้นแหละ อู้แย่เลย
ไม่ใช่ เราต้องมาในแบบว่า อะไรวะ กูขอใส่แว่นบ้าง ไม่ได้ใส่แว่นมานานแล้วนะ ใส่แว่นก่อนนะครับ ผมว่านี่เลย ต้องเป็นแบบ นักซิ่ง แบบความเร็วอะไรประมาณนี้ นะ เดี๋ยว
เด็กแว้นขี่ม้านะ
ตานี่จะเป็นยังไงก็ได้ เพราะตานี่มองไม่เห็น นะ อยู่ที่ทรงผม ทรงผมนี่ต้องความเร็วนี่ต้องเหลืองๆ ทรงผมไหนถึงบ่งบอกถึงความเร็ววะ นะ
อู้ต้องหมอกแล้ว
นี่ทรงผมนี้บ่งบอกถึงความเร็วนะผมว่า จากนั้นก็สีเหลืองเลย นี่เลย สีเหลืองนะ นี่นะ นี่นะ สีเหลือง แบบนี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ skin มาแล้ว เอาชุดสีอะไรดีวะ ชุดสีดำแล้วกันนะครับ โอ้โห อะไรกันเมื่อกี้ นะฮะ อู้ อันนี้อะไร ท่าทางนี่เราจะเอาเป็นแบบว่า ใช้ท่าของ อะไรดีวะ ใช้ท่าของเอเลนได้ไหม เอเลน
เอเลน
เยเกอร์ เอเลนเยเกอร์ไม่ได้วะ เอเลนไม่ต้องเป็นตัวเอเลนนะ ใช้ท่าของ มิคาสะแล้วกัน รู้สึกว่าจะโหดเว้ย จะดีวะ เพทราแล้วกันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย สร้างห้องโหมดเอเชียนนะ ชื่อห้อง TR 123 ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ รหัส 123
โอเค
โอเคครับ มาถึงก็ลุยเลยในด่านป่า ไป เริ่มกันเลย ย่า อู้โหลดนานพอสมควรนะครับตอนนี้ เข้าสู่เกมเสียเวลามามากพอสมควรนะ ใช้เวลาไป 2 นาทีกว่าในการตั้งตัวละคร <laughs> ไอ้นี่มัน เทพแห่งความเร็วหรือเทพแห่งสายฟ้านั่นเองใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ เทพสายฟ้านะฮะ อู้ อู้ ฟับฟับฟับ อู้ ดูท่าฟัน เชด ดูท่าฟันฮะ นี่ฮะ ท่าฟันเนาะ โอ้โห ท่าฟันเทพแห่งความเร็วฮะ ป๊าบ
อู้มือจกเซิร์ฟครับเมื่อกี้
ป๊าบ เทพแห่งความเร็วฮะ เทพแห่งความเร็วฮะ ตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี เทพแห่งความเร็ว นะฮะ
ดู
เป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  เทพแห่งความเร็วมันชื่ออะไรวะ เทพแห่งความเร็วอะ มันมีชื่ออยู่นะเว้ย อู้ ทำไมกูเด้งกลับอย่างงี้วะ เชี่ย แสดงว่าตัวนี้เปราะบาง มีแต่ความเร็วไม่มีความแข็งแกร่ง แต่ก็ฆ่าได้
ใช่
ความเร็วกับความคมไง ไม่ต้องใช้ความ แข็งแกร่ง ไม่ต้องใช้แรงสู้ไง ใช่ไหม ใช้ความเร็วกับความคมเนี่ย
นะ
บาดใจ นะฮะ โอ้ โอ้โห มาถึงตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายใน wave นี้นะฮะ ใน wave นี้ก็จัดการหมด3ตัวคนเดียวเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการเสียเวลา
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
แล้วก็จัดไปแล้ว part นี้เนี่ยเรากลับมาจะพบปะกับแก๊งเด็กปลาหินใช่ไหม
ที่เหลืออยู่ไหนเอ่ย
เพื่อปะทะกันแก๊งเด็กปลาหินโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
part นี้เรามา 2 คนนี่
EP ที่แล้วเฟลนะฮะ
มาอู้ EP ที่แล้วดิ fail มากนะไม่พบเจอแถมยังตายกันรัวๆนะ part นี้ก็มาแก้ตัวหน่อยละกันปั๊บโอ้โหเชี่ย
ใช่
skill ของเพทรา เฮ้ยเชี่ยหลุดได้ไงไม่ได้แล้วไม่ทันการ ไม่ทันการแล้วเร็วหน่อย ขอฟันทีเดียวโหทีเดียวเองทำไมอย่างนี้เล่าทีเดียวเองอ่ะทำไมวะ
อู้อ่ะ
ทีเดียวมันก็ไม่ให้วะ
อู้แย่นะ
ฝับ อย่าเพิ่งทำอย่างนั้นอย่าเพิ่งทำอย่างนั้น
อู้ผมสองตัวเลยนะ แย่มากเลยตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้
อู้สองตัวเลยนะ
2 ตัวอยู่แถวไหนบอกด้วย
อู้อยู่
จุดพลุฮะจุดพลุเราใช้วิธีจุดพลุ
จุดแล้วครับ
นะฮะโอ้พลุสีเขียวใช่ไหม
จุดแล้ว ใช่ครับ
สีแดงด้วยโอ้โหจุดอะไรเบอร์นั้น
อู้ปล่อยฟ้ามาเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปังฮึบปั๊บฟึบฟับโดดขึ้นนี่เข้านี่ปุ๊บซอยผ่านซอกคอเล็กน้อยนะฮะ
อู้
ตรงนี้
อู้แหม่เลยนะ
อู้เรามันเทพแห่งความเร็ว แห่งความเร็วเปลี่ยนดาบกลางอากาศเพื่อความเท่อู้ตา
ฟันหน้าก่อนนะ
ฟันตาอย่างนี้ผมก็ combo เลยนะผมบอกให้นะเราต้อง combo กันนะแต่แก๊สจะหมดแล้วตอนนี้
เอาเลยฮะอู้ คอมโบคู่เลยนะ
<laughs> นะฮะแก๊สผมจะหมดแล้วครับแก๊สผมต้องรีบไปเติมแก๊สนะอันดับแรก
อู้ เติมแก๊สนะต้องเติมแก๊สแล้วฮะ
ถ้าไม่มีแก๊สนี่อันตรายนะผมจะบอกไว้ก่อนเรานี่ใช้แก๊สใช้ทิ้งใช้ขว้างนะ อู้คุณโบทนี่ part นี้มาโหดครับ
อู้
part นี้ไม่ธรรมดาถือว่า
มาในรอบปีนะ
ฝีมือนี่พัฒนานะไม่ธรรมดาโอเคครับ ตัวนี้ก็ขอหน่อยแล้วกันโอ้โหเชี่ย ได้ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้ซอกคอไม่ได้วะ โอ้มันบังอาจมันบังอาจตามตัวกูเหรอฮะตามตัวกูเหรอเป็นไงฮะท่านผู้ชมผมนี่ควงสวิงผิวไหวเหนือสายน้ำนะฮะเหนือสายน้ำนิดหน่อย
อู้อู้ อู้อยากผมทุบแล้วนะ
นะฮะ ถ้าลงอีกนิดหน่อยก็จมเลยอู้โดนอะไรนั่นมันอะไรกันโอ้โห
ผมฟันปลา
เมื่อกี้ผม
อู้อู้อู้ไม่ตาย
อู้เกือบแล้วผมพุ่งมาด้วยความเร็วสูงสับสับสับแล้วก็สับ
อู้รอดนะ รอดนะ รอด
เฮ้ยอู้หูเกือบโดนตบหลังฮะเมื่อกี้นะผมเห็นชัดเจนเลยผมฟันหน้ามันเลย
อู้ดาบผมหายนะ อู้อู้
แล้วก็ผมจะฟันคอครับฟันคอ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 ผมดื้อผมดื้อผมจะฟันให้ได้
ผมไต่หลังไม่ได้นะ
ฟันคอครับอู้เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ทำไมมันฟันยากนะตอนนี้นะ
มาสองตัวแล้วครับมาสองตัวแล้วระวังอู้คุณโบ๊ทโดนอะไรครับ
บอกเลยนะ อู้ตายนะ ถูกอีกตัวหนึ่งกินนะ
อู้ท่านี้ผมจำได้เลยในอนิเมะนะตอน รีไวนี่กระโดดไปจากการไททันแอนนี่ไต่แขนไปแล้วก็แบบ
อู้หนวดหนวดคุณหล่อมากนะพูดเลย
ถลายปับปับปับถึงคอใช่ไหมไม่ได้ โอเคฮะ ผมต้องจัดการอีกกี่ตัวฮะคุณโบ๊ทถึงจะเกิด
อีกสองตัวครับรู้สึก
อีก 2ตัวใช่ไหมแสดงว่าไอ้2ตัวนี้แน่นอน
ใช่ครับ
นะจัดเลยละกันอู้เมื่อกี้ผมเกือบแล้วนะแต่ผมไหวตัวทันนะ ปังเข้าหน้าให้โอเคฮะคุณโบ๊ท
โอ้ โอเคครับเกิดแล้วอุ้ยอาเบะมาครับ
รีบมาสมทบครับ อาเบะมา
ตอนนี้อาเบะมา
โอ้โหอาเบะมา <laughs> ชิมหายแล้วอาเบะมาคำนี้นี่
แย่เลยนะ อู้
เรียกได้ว่าอู้โหไหนครับอาเบะ
อู้อาเบะแย่มากนะ
จุดพลุหน่อยครับผมจะหาตัวนะเราจะได้คอมโบกัน
อู้นี่ฮะอู้นี่ครับอาเบะครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับนั่นอาเบะใช่ไหมครับอาเบะอาเบะอู้ท่าเดินนี่รู้เลยอาเบะ
ใช่ครับผม อาเบะอู้อาเบะแย่มากนะ
อู้หู
อู้อาเบะอาเบะอ่ะ
ท่าเดินนี่เราพบได้บ่อย โอ้โหเชี่ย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 เกือบแล้วอาเบะ
อู้ฟันตานะ
ฟันตาใช่ไหมจัดเลยดีกว่าแบบนี้เราต้องคอมโบกันแล้วนะคุณโบ๊ทเราจะแลก
อู้
อู้เชี่ย
อู้ อู้แย่มากนะแบบเนี้ยไม่ได้นะ
โอ้โห ไม่ตบ พุ่งเข้าไปสวนกระแสครับ
ใช่ครับ
ชิมหายแล้วผมนี่สวนกระแสแบบรุนแรงเฮ้ยคุณโบ๊ทระวังฮะตอนนี้มันมีกันอยู่4ตัวคุณโบ๊ทต้อง
อู้
มีกันอยู่5ตัวครับคุณโบ๊ทต้องจัดการให้ได้นะคุณโบ๊ท
โอ้ อู้ แย่มากนะ แบบนี้แย่มากเลย
ห้ามเฟลนะครับ
สี่ตัวอู้อู้ตายนะถอยไม่ทันนะ
โอ้โหตายหวังนี่พึ่งไม่ได้เลยนะคุณโบ๊ทเนี่ย
อู้
ถ้าพึ่งไม่ได้ก็จะไม่พึ่งนะผมบอกเลย เราอุตส่าห์ไปถึงด่านที่ 4แล้วเราแพ้ได้ไงเนี่ย
พึ่งผมไม่ได้นะครับบอก อู้
ยังไงฮะ ถึงด่านที่4แล้วเราจะได้เจอเด็กปลาหินอยู่แล้วนะ
เราแพ้อาเบะนะพูดเลย
เราแพ้อาเบะใช่ไหมเราเป็นพวกที่แบบ
ใช่ครับ
ไม่อยากจะยุ่งกับอาเบะใช่ไหมแม่ง
เราเป็นพวกที่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราแบ่งกันเป็น2ทีมแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปไล่จัดการพวกข้างนอก นะฮะ
ได้ครับผม
มันมีไททันอยู่3ตัวทั้งหมดผมเห็นทุกตัวแล้วตอนนี้
ผมบอกเลย อย่าไว้ใจผมมากนะบอกเลยนะ
ผมรู้เลยว่าตัวไหนอยู่ไหนบ้างนะโอเคฮะ นี่ฮะตัวนี้จัดการก่อนเลยผมทองเหมือนกันด้วยคิดว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้ากันเหรอฮะมาดิ เทพเจ้าแห่งความเร็ว เทพเจ้าแห่งสายฟ้าโอเคครับผม นะรู้ยัง น่าจะยังไม่รู้ โอ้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 ใช้เวลาขนาดนั้นจากการตัวเดียวเหรอฮะ
มาแล้ว
ผมว่ามัน
ใช่ครับ
อ๋อเรียบร้อย ถึงด่านที่2นะฮะตอนนี้ โอเคผมเจอมาด่านที่2ก็เจอไททันอาเบะเลยครับ
อู้อาเบะมานะ
ความแรงสูงครับเมื่อกี้ปะทะด้วยแบบความเร็วสูง ผมต้อง
ผมต้องเวียนละฮะผมต้องกวนตีนมาแล้วฮะรอบนี้
แบบว่า เชี่ยเชี่ย
อู้เกือบตายไป
เปลี่ยนดาบก่อนนะรู้ยังโอเคครับ จัดการไป
อู้
ยังไงเปลี่ยนดาบต่อดาบคู่เฮ้ยเชี่ยเกือบตาย
เกือบนะ
เกือบตายเว้ยมาดิมาดิเหลือใบมีด3ใบเว้ยมาดิเอาเลยไอตัวข้างหน้านี่แหละเทพเจ้าแห่งความเร็ว เอาโห กล้ากัดอย่างงั้นเลยเหรออุ้ยไม่โดน
อู้ผมพุ่งเขานานนะ
อู้อู้ฟันคออย่างนี้ผมต้องฟันขาอุ้ยเชี่ยเชี่ยเกือบแล้ว
อู้ไม่ทันนะ
ไม่ดันนะไม่ทันนะรู้อย่างเหลืออยู่2ตัวครับแบ่งกันเป็น2ทีมแล้วกันตัวนี้ผมขอ
อีกตัวหนึงอยู่ไหนนะ
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ไกลอยู่นะผมว่า โอ้โหไอตัวนี้ดื้อดื้อเหรอ ไอเชี่ยเกือบแล้วไหมล่ะ ยังไงฟันหน้าเลยแล้วกันสับคอสับคอฟันขาได้ไหมฟันขาให้ล้มไม่ดีกว่านะ ฟันคอให้ตายไปเลยเลยละกันเชี่ย
ผมหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอครับคุณแม็กไม่รู้มันหายไปไหน
ดาบหมด ดาบหมดแก๊สก็หมดครับผมแก๊สผมหมดครับตอนนี้ผมต้องไปเติมแก๊สก่อนนะ
แย่เลยนะแกนหมดเลย
แย่เลยแก๊สหมดเนี่ยชิมหายละเป็นอะไรที่อันตรายที่สุดสำหรับ
เจอไหมนะ ใช่
นักรบหน่วยสำรวจนะครับผม สำหรับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าทหารนะทหารทีมสำรวจทหารทีม
ใช่ฮะ อู้เจอแล้วนะ
ปฏิวัติอู้ไม่ใช่นะไม่ใช่ทหารทีมปฏิวัตินะ <laughs> อู้แย่เลย ทหารทีมปฏิวัตินี่
ระวังนะมา
เราจะไม่พูดถึงนะครับ
ระวัง channel ถูกปิดนะครับ
ระวัง channel ถูกปิดครับทหารทีมปฏิวัติ <laughs> เขามีแต่ทีมสำรวจแล้วก็ทีมอารักขา นะฮะทหาร เรียบร้อย
อู้ไม่โดนนะ
ปั๊บปุ๊บปั๊บ เรียบร้อยครับผมไปไปเลย ไปเลย ไปเลยอ่าฮะอ่าฮะปาดโอ้โหความแรงความแรงและความเร็วทำให้เราเป็นเทพเจ้าสายฟ้าถึงทำให้เราได้ยศนี้มากู้กู้กู้ฟุบฟับ
อู้ด่า
ฟุบฟับอย่างนี้แล้วก็ฟัน
โอ้ผมกดผิดผมมากดฆ่าตัวตายนะ
ขา ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะ
ผมกดผิดครับ
แบบนี้ฟึบสไลด์เข้านี่ปาดเข้านี่ฮะไม่รอด ไม่รอดครับไม่รอดผมบอกเลยจังหวะนี้ผม สับอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้คุณบด
นะ
คุณบดตายได้ไงครับโอ้โหผมนี่ก็จะ
ผมกดผิดครับผมไปกดตัวทีฮะ
ไปกดฆ่าตัวตายนะครับคุณโบทของเรา
อู้
มา
นะ
มาทำไมฆ่ายากฆ่าเย็นวะฮะไอตัวนี้เนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยคุ้นกับ skill นี้สักเท่าไหร่นะครับ ปรับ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 โอเค
อู้
อู้คุณโบทเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะเรามาถึง
ผมเปลี่ยนตัวแล้วฮะ
wave ที่ 3ปั๊บปั๊บปั๊บฟันขาครับฟันขาฉากแรกเปิดด้วยกันโอ้โห มันทุบเราแบบไม่ใยดีแบบนี้เราจะยอมไม่ได้ โอเคฮะตัวต่อไปต่อเนื่องฮะต่อเนื่องฮะหลอกล่อแบบนี้สับ
อู้นะแย่มาก
แบบไม่เสียเวลา
อุ้ยผมถูกกินครับผม
โอ้ถูกกินได้ไงครับ
อู้มันกินผมอย่างอร่อยเลยนะ
โอ้โหคุณบอสพึ่งไม่ได้เลยนะครับเราต้องโคโบกันผมบอกแล้วเราต้องไปด้วยกันฮะ
เงา อู้
ต้องไปด้วยกัน
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวเลย
โอ้โหชิบหายละ ดาบกู
โอ้นิดเดียวนะผมว่า
เหยียบด้วยความแรงนะเมื่อกี้ สับคอครับเข้า101โอ้โห
อืม
จังหวะนี้ผมต้องทำยังไงฮะ
อู้มาแล้วนะสามตัวนะคุณแม่
เหลือ 3 ตัวใช่ไหมประชันหน้าเลยแล้วกัน
ใช่ครับ
มาเอายังไงทุบเลยไอ้โง่นี่จะทำอะไรให้ดูนะดูไว้เป็นขวัญตา เจ้านี่
อ๋อ
เฮ้ยเชี่ยมือล้วงไม่โดน
อุ้ยตัวนี้ไอ้ผมมันนะ
ตัวนี้โดนมันฆ่าใช่ไหมครับผมจัดการเอง
ใช่ครับ
โอ้เชี่ยไอตัวข้างหลังมาต่อยผมฮะโอ้โห
นั่นไงฮะ
เวรกรรม
อู้แย่มากเลยมันลุมนะ
คือถ้าไททันอยู่2ตัวนี้อันตรายฮะมันสามารถที่จะรุมเราได้ไงเราอันตรายสำหรับพวกเรามาก
อันตรายมาก ใช่
ผมว่า part นี้เราคงจะไม่ได้เจอแก๊งเด็กปลาหินนะ
ไม่ถึงนะผมดูแล้วนะ
ไม่ได้เจอแน่นอนแก๊งเด็กปลาหินเนี่ย
ได้เจอแต่อาเบะนะรู้สึกนะฟังนี้
<laughs> ไอ้สัตว์อาเบะมึงพวกกูแพ้อาเบะเว้ย
อู้อาเบะมาตั้งแต่อันแรกเลยนะผมเจออาเบะแล้วแม็ก
นี่ไง มาถึงเจออาเบะตั้งแต่ด่านที่1เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หนักนะผมว่าหนักแบบนี้
แบบนี้หนักมากเลยนะ
ต้องหลอกล่อแล้วก็สับแบบไม่ใยดีแบบนี้แล้วรีบไปหาคุณโบนะฮะจุดพูดหน่อยฮะ
อู้
โอ้ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
จุดผู้อะครับอู้ผมแย่มากตอนนี้ผมถูกพีมากเลย
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแล้ว ผมเจอแล้วผมเจอแล้วคุณโบอย่าเพิ่งตายครับอู้อาเบะไล่ครับผมเห็นชัดเจนเลยมานี่เดี๋ยวผมรอให้อู้คุณโบอย่าเพิ่งตายนะฮะ เจอโอ้โหเชี่ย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 เดี๋ยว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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นจอหมุนอ้าวชิบหายเราต้องประหารมันแบบดีๆฮะ
อู้
ประหารโดยการสับขาอย่างนี้ฮะคุณโบ๊ทจัดการหนีอ้าวคุณโบ๊ทผมโดนโอ้โหผมโดนมันทับฮะ
อู้ไม่
สับขาสับขามันอ้าวเชี่ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเร็วเร็ว
อู้ ไม่ทันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้ผมเกิดไวมากครับสงสัยคุณโบ๊ทจะจัดการแบบรวดเร็วนะ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับคุณตายผมจัดการเลยนะ
อู้รอบนี้เราได้คุณโบ๊ทช่วยไว้นะ ผมบอกเลย โอเค มา ไททัน2ตัวนี้ผมจัดการเองฟันตาแล้วผมจะทำยังไงรู้ไหมนี่ผมเข้านี่ฮะผมก็ฟันคอฮะมาที่ข้างหลังมีอีกตัวหนึ่งครับผมบวกแบบความเร็วสูงนี่ฮะแบบปฏิบัติการสายฟ้าแลบแบบนี้ฮะแป๊บเดียวจัดการไป2ตัวฮะมาฮะผมดูเดือดมากตอนนี้เข้มฟอร์มกำลังดีฮะตอนนี้เราจะไม่เสียฟอร์มเด็ดขาดเด้าเด้าเด้งเด้าเด้งเด้าเด้งไปฮะนี่ฮะถึงฮะเรียบร้อยเปลี่ยนดาบก่อนที่จะบวกปั๊บทักทายด้วยการฟันหน้าอุ้ยเชี่ยเกือบ มันเปิดฉากใส่เราก่อนฮะอ๋อคุณบดอยู่หน้า
ไอ้หัวแดงนะ
อ้าว
จบแล้ว
จบแล้วโอ้โห ผลสรุปคือยังไงฮะผลสรุป
อู้คิว25 คิว 3นะ
คือยังไงฮะ คิวไป
อู้
25ตาย3โอ้โห
อู้ผมคิว3ใต้4นะ
คิว3ตาย4คุณโอ้โหระดับนี้เรียกได้ว่ากากมากผมว่านะ
เทพมากเลยนะ เฮ้ยเทพสำหรับผมแล้วนั่นแหละ
โอ้
อู้
หมอเขตอู้คุณเขต
นะ
RPG ก็ได้เข้ามาใน TS3 เข้ามาตอนไหนครับเนี่ยผมงงมากว่าอย่างนี้ต้องชวนมาร่วมทีมแล้วนะตอนนี้เราอยู่หน่วยสำรวจนะ
นะ
ทหารปฏิวัตินะครับ <laughs> ไม่พูดถึงนะโอเคลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนฝากกดไลค์และ
เดี๋ยวพูดถึงนะ
Subscribe ด้วย ไปละ